สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องน้อยแทรกเตอร์ครับ สวัสดีพี่น้องครับ สุขุสุคน มื้อนี้ หลัง พายุเข้า มื้อนี้ทำงานครับ ก็ ดินก็สิ บ่แห้งดีปานใดครับ แต่ว่าก็ ดินมันทรายดีอยู่ บ่อันนี้ปานใด บ่เละปานใดครับ เข้าไปได้ นะครับอาจจะสั้นแน่พี่น้อง ไปครับในร่องยาง ร่องยางเก่าตัดออกใหม่ๆครับ บ่ใหม่ปานใดหรอกพี่น้องปลูกเขาปลูกมันปีหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่ามัน ต่อมันยังสดอยู่ นี่ครับ ก็คือ ต้องมาเตะพันปีพันหกให้เพิ่นอีกครับเพราะว่า เพิ่นสิปลูกยางพารา นะครับ ดินมันทรายครับ ความลึกก็พอดีพอดีครับบ่ลึกแห้งบ่ได้คุกคุณโทษพี่น้อง ไถ1 H ครับ เกียร์24 1 H ครับผม อันนี้ ไปกลับแล้วคือยัง ขนาด เฮ็ด ตกลงร่องเก่าคือมันยังสูงอยู่ เดี๋ยวจะเอาผานหกมาตีลงครับ ผานพวน ตีลงแล้วก็ตัดร่องครับ เพราะมันจะปลูกยางไร่ขวงครับพี่น้อง อันนี้ไม่ได้เขาปลูกต้นนะครับ ปล่อยอิสระ เป็นที่ยาวอยู่พี่น้องยาวอยู่ พี่น้องมาข้างหน้า ที่ก็มีขึ้นมีสูงมีต่ำครับมีพ่น ว่านดันพ่นออกครับบ่ได้ ลง บ่ได้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับ มันดันพ่นมัน ขับมือเดียวบ่ได้ หากล่องกับพ่อมันนะครับ คนใหญ่ไทยตัดร่องครับแต่เสมอนี่ บ่ไหวครับ บุกเบิก ไถตัดร่องบ่ไหวแล้วเสมอนี่ ผ่านไปเบิดครับ ทั้งโค้งทั้งกระทู้ทั้ง ใบผาน นะครับ ต่อไปนี้ผมรับแต่งานลาย ผู้ใดคันสิตัดร่องคือผานพรวนครับ ตัดให้ได้อยู่ครับ เพราะว่าผานพรวนมันบ่ได้เกาะแฮงคือผานสามครับ มันใช้กำลังเยอะ นี่ก็ไถมาแล้วนี่ ใช้เกียร์ 1 ไฮครับ โอ้ ก็ไปเรื่อยๆ ครับ กองกะตันพี่น้อง ไฟเตือนแล้วนี่ กองไฮดรอลิกกำลังมาตัน ต้องสั่งกองไฮดรอลิกอีกแล้ว แข้งละแงงครับ ลงในร่อง โอ้ นี่ผมแบบบ่เลี่ยงผานครับ วางลึกๆ เลยครับ พี่น้องเบิ่งผานครับ โอ้ กระจกกระมั่วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอยาง โอ้ รากยางครับ ตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตัดรากยางแรงๆ เดี๋ยวขอโทษครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาต้องมาแล่นเก็บอีกรอบนึงเด้อครับเนี่ย ขอบนี่ครับ ตอตรงนี้เป็นตอยางครับนี่ ตรงล้อซ้ายอยู่นี่ นี่ครับ เขาไถเรือไปคือกัน แต่ว่ารอบนี้เขาสิมาบุกเบิกออกแล้วก็ตัดโดยผานพรวนครับ ต้นยางเกิดขึ้นครับนี่ เพราะว่าฮากยางอยู่ลึกบ่ในตายครับ เอาคลิปนี้ก็บรรยากาศในรถ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขับรถนำ เอา ยาวกันพี่น้อง